สวัสดีค่ะ มาพบกับน้อยหน่าชาแนลวันนี้นะคะน้อยหน่าจะมาบอกวิธีกินฟ้าทลายโจรสดๆ ไม่ให้ขมคอนะคะ ก็จะเป็นวิธีแก้ง่าย ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นต้นฟ้าทลายโจร สำหรับคนที่ชอบกินใบฟ้าทลายโจรสดๆนะคะ ช่วงแรกนะคะก็มีอาการขมคอนะคะ คือเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้ากินบ่อยๆสม่ำเสมอนะคะ อาการขมคอเนี่ยมันก็จะเกิด ขมน้อยลงนะคะ ก็คือเกิดความเคยชินนะคะ ก็จะทำให้กินฟ้าทลายโจรได้นะคะ 1-3 ใบ ใครไม่อยากใช้วิธีเคี้ยวนะคะ เพราะว่ากลัวจะขมติดคอนะคะ ลองนำวิธีของน้อยหน่าไปใช้ดูนะคะ วิธีที่ 2 แล้วก็วิธีที่ 3 นะคะนำมาจากพี่ๆในคลิปวิดีโอนะคะ ที่ได้ทำคลิปก่อนหน้าน้อยหน่านะคะ ก็คือเมื่อเคี้ยวฟ้าทลายโจรแล้วนะคะกลั้วคอด้วยนมเปรี้ยวหรือไม่ก็น้ำมะนาวนะคะ แก้อาการขมคอได้ค่ะ ที่ 4 นะคะ เมื่อเคี้ยวฟ้าทลายโจรแล้วนะคะ ดื่มน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำผึ้งก็จะไปแก้อาการขมคอได้ ไม่ว่าจะวิธีไหนนะคะ น้อยหน่าก็รู้สึกว่ากินแล้วได้ผลเหมือนกันนะคะ บางคนนิยมกินใบฟ้าทลายโจรนะคะ สดๆ เพราะว่ามันจะทำให้ชุ่มคอนะคะ กว่าวิธีกินแบบแคปซูลเนอะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เราจะรับประทานฟ้าทลายโจรนะคะ เมื่อใดนะคะน้อยหนาจะรับประทานเมื่อมีอาการไข้นะคะ ถ้าเป็นไข้ มากๆนะคะ ก็จะรับประทานวันละ 4 ครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นไข้ น้อยหน่อยนะคะ ก็จะรับประทานวันละ 3 ครั้งนะคะ หรือว่าจะรับประทานเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ก็บางคนเขาบอกว่าให้รับประทาน ก่อน เขาบอกว่าให้รับประทานก่อนอาหารนะคะ แต่ว่าบางทีได้หนาก็ลืมก็รับประทานหลังอาหารเนอะแต่ว่าก็ไม่ปวดท้องไม่ ท้องอืดไม่เป็นอะไรนะคะ ก็แล้วแต่บางคนนะคะ เพราะว่าร่างกายของคนเราก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ควรที่จะรับประทานนะคะ นานจนเกินไปนะ เพราะอาจจะทำให้ชาตามร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแรงลงได้นะคะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ ไม่ควรที่จะรับประทาน รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เคยกินใบฟ้าทลายโจรแล้วนะคะ แล้วก็มีวิธีแก้ยังไงบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปด้านล่าง ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนมีคำแนะนำนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยใต้คลิปด้านล่างกันท้ายนี้นะคะน้อยหน่านะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้นะคะ ไปด้วยกันได้ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ